โอเคครับสวัสดีทุกคนนะก็วันนี้ก็จะมาทำการ รีวิวหนังสือนั่นเองนะก็วันนี้ก็มารีวิวหนังสือ Promise Neverland นะ The Promised Neverland หรือว่าพันธสัญญา Neverland ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นรีวิวที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนิดนึงนะเพราะว่าเออไม่รู้แหละเออเพราะเราเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะก็โอเคแต่ว่าเราจะรีวิวในฉบับของเรานะก็เดี๋ยวอันไหนไม่รู้เรื่องเดี๋ยวจะเขียนกำกับไว้แล้วกัน เออก็เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างยังไงไม่รู้ว่าเออก็คือคลิปนี้อาจจะมี spoil นะแต่ว่าดูดูไปเถอะเนาะอืมเอออาจจะมี spoil บอกไว้ก่อนนะ spoil เล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็ spoil อยู่ดี โอเคก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงเนื้อเรื่องคร่าวๆนะเออก็ ก็คือ อาจจะพูดไม่รู้เรื่องนิดนึงนะเพราะเราก็ จะใช้ความทรงจำที่มีอยู่ในสมองเราเล่าขึ้นมาให้นะก็คือ เรื่องมีว่ามีเด็กคนหนึ่งเนี่ยชื่อว่าคอนนี่นะก็เออมันเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กเนาะก็ คือทุกๆสิบสองปีเนี่ยจะมีเด็กส่งออกสิบสองปีหรือหกปีอันนี้มันคือมันยังในในเหมือนในเว็บมันบอกสิบสองปีแต่ว่าคอนนี่ที่ถูกส่งออกไปเนี่ย เอออายุไม่ถึงสิบสองปีเนาะก็ แต่ว่าเออเหมือนมีเหตุการณ์อะไรให้มันส่งออกก่อนเราก็ไม่แน่ใจว่ะเออที่เราพูดว่าส่งออกอย่างนี้เนี่ยทุกคนอาจจะงงนะเออสำหรับใครที่ไม่เคยดูนะก็คืออืมตอนแรกในเรื่องเนี่ยมันจะเรียกว่าการแบบ มีคนรับไปเลี้ยงเนาะก็เพราะมันเป็นสถานที่รับเลี้ยงเด็กเนี่ยมันก็ต้องมีคนรับเออ มีคนแบบอุปการะไปเลี้ยงเนาะก็เหมือนมีคนอุปการะคอนนี่ไปนะเด็กที่ชื่อคอนนี่ แล้วเหมือนในคืนที่ไปเนี่ยคอนนี่ก็เดินทางไปกำลังจะไปนั่งรถเนาะเออแล้วเหมือนคอนนี่เนี่ยลืมตุ๊กตาไว้นะก็เป็นตุ๊กตา กระต่ายเนาะก็เหมือนคอนนี่ลืมไว้ เออตัวนี้นะก็คือเออ ชื่ออะไรเอมม่าเออเอมม่ากับนอร์แมนนะเดี๋ยวให้ดูนอร์แมน นอร์แมนอันนี้ไม่ใช่นอไม่น่าใช่นอร์แมนไม่รู้ใช่เปล่าเอออาจจะใช่ว่ะไม่รู้ดิ ไม่แน่ใจนอร์แมนนะ เออที่กางกระบาดไว้ก็ช่างมันแล้วกันนะไม่พูดดีกว่า เออก็เหมือนนอร์แมนกับเอมม่าเนี่ยเห็นตุ๊กตาก็เลยจะเอาไปให้คอนนี่เลก็เป็นคนพูดว่าอันนี้ตัวนี้ชื่อเลนะเลก็บอกว่าเออไปได้เพราะว่าประตูมันยังยังเห็นแสงที่ประตูอยู่เออมันก็เอาไปแล้วเหมือนในคืนนั้นเนี่ยตอนมันเอาไปเนี่ย มันก็เจอกับศพของคอนนี่นั่นเองก็แล้วมันก็พบว่าพวกปีศาจมันคุยกันก็คือมันก็มารู้ที่หลังว่าที่มันอยู่ๆกันเนี่ยคือสักวันหนึ่งเนี่ยมันต้องโดนเอาไปโดนโดนแดก <laughs> เออประมาณนั้นนะ ก็เออประมาณนี้นะเรื่องราวก็แล้วมันก็ต้องหาทางหนีเนาะเออแต่พูดไม่รู้เรื่องแต่ก็คร่าวๆประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามารีวิวรูปเล่มกันดีกว่ารูปเล่มอันนี้ราคาถูกนะห้าสิบห้าบาทก็เรทสิบห้าบวกแต่ว่าเอาจริงเราควรว่าสิบ สิบ สิบหกก็ได้นะเอ้ยแต่ว่าสิบห้าก็ได้แหละเพราะว่ามัน มันก็มีฉากที่ น่ากลัวนิดนึงนะก็เออแต่ว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะอืมก็เออนั่นแหละสมควรแหละสิบห้านะ โอเคอันนี้ก็เป็นผู้แต่งนะชื่อว่าใครอิ เอ้ยเออใครอิชิราอินะก็ นั่นแหละเออชื่อชื่อผู้แต่งเนาะ ก็ ผู้วาดอันนี้คืออะไรวะ วาดปะไม่รู้ดิ เออ นั่นแหละ คนนี้ชื่อโพสุกะ ดีมิสุเออ นะ ประมาณนั้น ก็โอเค เดี๋ยวมา น่าจะเป็นผู้วาดเนาะ เออ ถ้าจะไม่ผิดนะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูรูปเล่ม อันนี้เล่มที่ห้านะ ไม่ได้มีเล่มที่หนึ่งนะ ก็เพิ่งซื้อเก็บได้สามเล่ม ก็รูปเล่มก็สวยนะ หน้าตาคนวาด เอ้ย คนวาดนี่วาดดีมากเลยนะ แบบสวยอะเออ เออ แล้วก็ในอนิเมะกับในมังงะเนี่ย จบแล้วเนาะ อืม ในอนิเมะกับในมังงะก็จบไม่เหมือนกันเนาะ เออ นั่นแหละ จะไม่บอกแล้วกันว่าไม่เหมือนกันยังไงนะ แต่ว่าจบดีทั้งคู่ละมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็บอกเลยดีกว่า เออ โอเค ก็รูปเล่มก็ด้านหลังก็จะเป็น เนี่ย เป็นรูปแบบไอ้เนี่ย รูปบรรยากาศ อันนี้เล่มที่เจ็ดยังไม่ได้แกะ มันมันกะนะ อ่า แล้วก็มาดูรูปเล่มกันดีกว่า รูปเล่มเล่มที่ห้าก็จะด้านปกไหนก็จะเป็น อันนี้เหมือนจะเป็นนอร์แมนนะ เราไม่แน่ใจอ่ะ เออ เนี่ย สีเขียวนะ อันนี้ก็จะเป็นจิ๊กซอว์เต็มไปหมดนะ สวยมากเลยอ่ะ ดูแบบ art art อ่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวเก็บก่อน โอเค แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเก็บก่อน อาจจะนานนิดนึงนะ เออ ไม่นานเท่าไหร่ โอเค นี่นะ ก็คือเอมม่าเลนอร์แมนนะ ก็กระดาษข้อมือติดมือนะ ก็สมราคาแหละ เออ ห้าสิบห้าบาทน้อยมากเนาะ โอเค มาดูเล่มที่หก นี่ เป็นนกฮูกนะ นกฮูกตัวนี้เหมือนชื่อมิเนว่ามั้ง อืม น่าจะไม่ผิด มันเป็นเหมือนไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เหมือนนามสมมุติอะเออ นามสมมุติที่ชื่อว่านกฮูกอะมันก็เป็นตัวเหมือนสัญลักษณ์อะแต่นามสมมุติน่าจะชื่อมิเนว่า โอเค เสียงแหบแล้ว อ่า เล่มนี้ก็ให้ดูหน้าปกอย่างเดียวเนาะ เล่มเจ็ด โอเค ห้าสิบห้าบาทเท่ากัน โอเค ก็ประมาณนี้นะ รีวิวอะไรอีกอะเออ บริษัทพิมพ์ก็คือ ชูเอชะเนาะ ชูเอชะ เออ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ก็พูดเนื้อเรื่องย่อไปแล้ว ก็ประมาณนี้ ก็โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ แต่ว่าเดี๋ยวมาพูดคุยท้ายคลิป ช่วงนี้ก็สำหรับใครที่มาดูแค่รีวิวพันธสัญญาเนเวอร์แลนด์ก็ปิดไปได้เลยนะ เพราะเราจะมาพูดคุยกัน โอเค เริ่มกันเลยนะ ก็อย่างแรกนะ ก็คือช่องนี้เนี่ย เราตอนแรกเราว่าเราจะทำเล่นๆเนาะ ไม่ได้ทำจริงจังอะไรมาก เสียงอาจจะแหบนิดนึง เออ ไม่ได้ทำจริงจังอะไรมาก แต่ว่า คือแบบผลลัพธ์ก็คือมีคนตามอ่ะ ก็มีคนรอดูคลิปเราอะไรวะนี้นะ ถึงแม้ว่าคลิปอาจจะทำไม่ได้ออกมาดีมาก อะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าก็มีคนตาม ก็ต้องขอบคุณคนพวกนั้นมากเลยเนาะ นะ ก็เลยตั้งใจว่าจะทำจริงจังและนะ อืม ก็อาจจะทำเท่าที่ทำได้แหละเนาะเออเพราะว่าเราก็ไม่ได้ว่างอะไรขนาดนั้นนะเออ แต่ก็ว่างอยู่แหละ <laughs> นะก็จะหาเวลาว่างมาทำแล้วกันนะ ตัดต่อก็อาจจะ มันก็ไม่ต้องตัดต่ออะไรมากหรอกเออเนาะนั่นแหละเพราะไม่ได้ทำคลิปแบบ โอ้โหต้องใส่ไฟใส่เอฟเฟกต์เวอร์วังอลังการอะไรนะเออ ก็อาจจะไม่ต้องตัดต่ออะไรมาก แต่ว่าก็นั่นแหละก็จะมาทำจริงจังแล้วนะแล้วก็อย่างต่อมาก็คือ เออเราเคยพูดไปแล้วนะว่าเรื่องอนิเมะที่เราชอบอืมก็ สามอันดับถ้าให้เรียงก็ไททันนะ ไททันนี่ rate กี่กี่กี่บวกวะ มันมีบอกไหมอะ rate ไหนวะมันบอกตรงไหนทุกคนไททันอะ มันต้องมีอายุบอกใช่ไหมว่าอันนี้เช่นอันนี้สิบห้าบวก อันนี้คือเท่าไหร่ต้องอายุเท่าไหร่ไม่เห็นมีบอกเลยหรือว่ามีใครรู้บอกด้วยนะ <laughs> หรือว่าเราหาไม่ดีวะ เอ่อ ตรงปกก็ไม่มีนะ เออนั่นแหละอันนี้ก็ นอกเรื่องแหละมาก็คือเราจะบอกว่าเราอ่ะ ก็อนิเมะที่เราชอบอันดับหนึ่งคือไททันเนาะ อันดับสองเราให้นี่เลยนะ Promised Neverland อันดับสามเราให้ เอ่อ เอ่อเรื่อง ดาบพิฆาตอสูรแล้วกัน อันดับสี่กับห้าเนี่ยเราให้ อ่ะอันดับสี่เราให้สองเรื่องนี้นะไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ว่าก็ดีแต่ว่าเราไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็ชอบนะก็สนุกดีก็เพลินดีเนาะเออส่วนเรื่องพวกนี้ก็ยังไม่เคยดูเมะนะเรื่องพวกเนี้ย ไม่เคยดูเมะเออเพราะมันยังไม่มีเมะเรื่องนี้ยังไม่มีเมะนี่ก็ยังไม่เคยดูเมะนี่ก็ ยังไม่อ่านขี้เกียจ นี่ก็ไม่เคยดูเลยนะอันนี้ไม่ได้อ่านเลยนะดองไว้ เออแล้วก็ไม่รู้ได้ว่าจะได้อ่านชาติไหนด้วยนะ โอเคก็เก็บไว้ตรงนี้แล้วกัน เอาเป็นว่าอ่าขอจบไว้เพียงเท่านี้นะก็โอเคแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะรีวิวนี้ก็ไม่มีอะไรมากโอเคบ๊ายบาย เออครั้งหน้าอยากรีวิวอะไรก็บอกนะเราคิดว่าจะมารีวิวเรื่องนี้นะครั้งหน้านะ ก็คือเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วโอเคเราดูแล้วกันโอเคบ๊ายบาย